วันวิสาขบูชา ขึ้น 15 ค่ำ เดือน 6 วันวิสาขบูชาเกิดขึ้นได้ยาก เพราะเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน ในกัปหนึ่ง คือโลกเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และเสื่อมสลายไป จะมีวันวิสาขบูชาได้ไม่เกิน 5 วัน เท่ากับจำนวนพระพุทธเจ้าในแต่ละกัป ที่บังเกิดขึ้นได้ไม่เกิน 5 พระองค์ ในบางกัปไม่มีพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้น ชาวโลกไม่มีโอกาสได้ฟังคำว่า วิสาขบูชา วันวิสาขบูชาล่วงมาแล้ว 2,500 กว่าปี แต่กว่าจะเกิดขึ้นได้ ต้องใช้เวลาอย่างน้อย 20 อสงไขยกับเศษแสนมหากัป เท่ากับระยะเวลาการสร้างบารมีของพระพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญบารมี 30 ทัศจนเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ มีคำอุปมาว่า ทรงสละเลือดมากกว่าน้ำในมหาสมุทร สละศีรษะมากกว่ามะพร้าวทั้งโลก สละดวงตามากกว่าดวงดาวบนท้องฟ้า เพื่อให้ได้มาซึ่งบารมี ทรงทนทุกข์ทรมานมากกว่าพระอรหันต์พระองค์อื่น ด้วยพระมหากรุณาที่ปรารถนาพาสรรพสัตว์ทั้งหลายไปสู่ฝั่งพระนิพพาน ท่านฐานะบดีทั้งหลาย มาระลึกถึงคุณอันหาประมาณมิได้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงพร้อมใจกันมาบำเพ็ญมหากุศลด้วยภัตตาหารเป็นสังฆทาน นอกจากจะเป็นการสั่งสมบุญให้กับตนเอง และอุทิศให้หมู่ญาติแล้ว ยังเป็นการสืบต่ออายุของพระพุทธศาสนาอีกด้วย เพราะภัตตาหารมื้อนี้จะแปลเปลี่ยนเป็นเลือด เป็นเนื้อ เป็นชีวิตให้พระภิกษุสามเณรได้บำเพ็ญประโยชน์อันสูงสุดในพระพุทธศาสนา คือการทำพระนิพพานให้แจ้ง แสวงบุญ สร้างบารมี ทั้งยังเป็นประเพณีอันดีงามในการบำเพ็ญมหากุศล ในวันวิสาขบูชา เป็นแบบอย่างอันดีงามของอนุชนในภายหลังสืบต่อไป